กันนะ เหมือนอย่างเงี้ยเหมือนสมัยเนี้ยเหมือนกันนะโลกแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยคุยกัน ก็คุยกัน กระเทียมหมดวิ่งไปเอา
บ้านนี้นะ
บ้านเจ๊กดำ
อ่า
ไอ้น้ำน้ำปลาหมด
อ่า
ไม่ทันไปเอากูของเราน้ำปลาหมดก็มึงไม่ต้องทำละจะทำอะไรไม่ได้
อ่า อ่า
จะไปขอ
ใช่
ใช่ไหม
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ข้าวหมดเกลือหมด ใช่ไหมก็วิ่งกันได้ปุ๊บพอทำเสร็จทำเสร็จเป็นอย่างนี้นะลูก เขาก็จะเอาเกลือเอ้ยเอาแกงเอาเนี่ยแบกไปบ้านนั้นบ้านนี้ ใครทำจับฉายนะแต่กินทั้งซอยใช่ไหมสมัยรุ่นเรามีนะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
แบ่งแบ่ง
นะ
โอ้เดี๋ยวนี้ข้างบ้านยังไม่รู้จักกันเลย
ในข้าวช้อนเกลือก้อนมันก็จะหมายความว่า ให้แล้วต้องจำ สมมติว่ามีคนหยิบยืมเราแม้กระทั่งข้าวช้อนเดียวหรือเกลือช้อนเดียวแม้แต่เพียงเล็กน้อย ต้องจำแล้วต้องกตัญญูตอบแทนกลับไป ให้มากกว่าข้าวช้อนหนึ่งเกลือช้อน ข้าวสารเนาะ
แค่ช้อนเดียวอืม
ช้อนเดียว <coughs> นี่ช้อนสังกะสีด้วยนะ
อืม
เกลือนี่โมโมไอสุกไอตัวเล็กๆคนหนึ่ง เราคิดว่ามันไม่รู้จักหรอกเกลือเม็ดอ่ะ
อ่าอ่า
เพราะถ้าเขียนเกลือป่นมันมันความหมายมันไม่ไม่ได้และคุณครูเอาช้อนสแตนเลสก็ไม่ได้
อืม
อืม
มันต้องช้อนอย่างนี้
ช้อนสังกะสีสมัยก่อนเคลือบสี
ช้อนสังกะสีอย่างนี้อ่า ช้อนสังกะสีใช่ไหม
ใช่ช้อนสีเขียว
สมัยก่อนเรา เรากินข้าวมีปิ่นโตไป
<laughs> อ่าใช่ใช่
แต่อีช้อนเนี่ยคุณแม่ทันไหม นะครับแต่เขียนตัวหนีบอันเดียวแล้วก็หนีบลงไป เล็กๆเขียนลงไป วันไปเอาให้มันนะครับ ดีใจเพราะมันรู้ว่า อาจารย์ไม่
พาไปช่วย
ไอ้ชุดชุดนี้ก็เป็นชุด ที่สอนเขียนคือดอกเยอเบร่าเนี่ยมันจะเป็นสิ่งแรกๆที่ครู จะเป็นครูทางดอกไม้ของเรา
อืม
นะครับแล้วถ้านักเรียนเริ่มเขียนดอกไม้เนี่ยต้องเริ่มต้นที่ยอเบร่าก่อน
อืมเออสำหรับครูแหลมหรือว่าสำหรับทั่วไป
อ่า
การเรียน
มันเป็นมานานแล้วครับ
ทั่วไป
อืม
เป็นมานานแล้วว่า เวลาเราเรียนศิลปะเนี่ยสิ่งแรกถ้าเราเจอดอกไม้นะเวลาครูจัดคุณเพ้นดอกไม้จะต้องเป็นดอกเยอเบร่า ถามว่า ไม่รู้ทำไมแต่มันต้องมีเหตุผล
อืม
แต่เหตุผลเนี่ยครูมามารู้สึกด้วยตัวเองว่า มันยากแล้วก็ด้วยความที่มันซ้อนของกีบคือคือตัวของกีบเนี่ยกีบเยอเบร่าเนี่ยอย่างขั้นต่ำมันจะมีซ้อนกันสามกีบ นะครับ แล้ววิธีเขียนเขาเนี่ยไม่ยากเลยคือเขียนจากหลังมาหน้า
ไม่ยากสำหรับครูแหลมไม่ยาก
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยทำตามอำเภอใจไม่ได้นะ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมครับมันต้องมีขั้นตอน
เป็นขั้นตอน
มีขั้นตอนถ้าเกิดถ้าเราเข้าใจการทำงานเนี่ยก็จะเข้าใจ แต่อันนี้เป็นเทคนิคที่มันเป็นสูงขึ้นไปหน่อยเรื่องของการเขียน
ใช่
เปียกนะครับให้สีเปียกไล่มาก่อนนะครับแล้วถึงค่อยมาเขียนแบบนี้มันจะเหมือนคนเนี่ยถ้าเห็นในลักษณะเปิดเผยนะครับก็เป็นมีความงามอีกแบบหนึ่ง เปิดเผยแบบนี้ ด้านข้างด้านเอียงสิ แต่ถ้าเห็นแบบแอบๆมันก็จะมีเสน่ห์อีกแบบ เหมือนภาพที่เกิด sex symbol ขึ้นเนี่ย ถ้าเห็นทั้งหมดงั้นๆแหละ แต่ถ้าเห็นน้อยๆเห็นอะไรเงี้ยมันจะเซ็กซี่มากมันจะมีความรู้สึกที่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 ให้มากกว่า
ต้องมาเป็นแบบ
ใช่
เราลืมไปว่าการที่เรามองเห็นซึ่งกันและกันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากแสงและเงา ถ้าที่ไหนไม่มีแสงเราจะมองไม่เห็น หรือถ้าในที่ที่มีแสงมากเกินไปไม่มีเงา ก็ไม่เห็นทุกคนเป็นมิติหรือสิ่งเหล่านั้นเป็นมิติฉะนั้น ให้มองแต่เงา อย่างอื่นปล่อยวางเวลาทำงานศิลปะเนี่ยต้องนิ่งพอนะครับแล้วก็นั่งทำงานก็ปล่อย เขียนแต่เงามัน ดูเหมือนยาก
ยังไง
ง่ายมาก
มองเงาอย่างเดียว
สอนทุกคนเขียนเขียนใสหมด
อืม
เพราะมันมีหลักอยู่ว่า อย่าใช้ความเคยชินว่าเออวัตถุตรงนี้นี่จะเห็นว่า คุณปล่อยกระดาษขาวเลยเห็นไหม
อ่าฮะ
นะฮะทีนี้คุณก็เขียนในสิ่งที่มันเห็นในเงามันก็มันก็จะใสละก็ไม่ได้ยาก
ฮะ
ก็จะเห็นเรื่องการหักเหของแสงคือพิจารณาดูมัน
อืม
นะครับอ่ะอันเนี้ย ที่บอก บอกโค้ดนะครับ เขาทำหนังสือเป็นนิตยสารเล่มหนึ่งในเครือของโค้ดเล่มใหม่ชื่อว่าสุขกายสบายใจ คุณแม่ต้องถูกใจเพราะว่ามันมีเรื่องชีวจิตเรื่องของมังสวิรัติด้วยนะครับ ออกต้นเนี้ยต้นต้นมกรา ที่บอกอว่านี่ชื่อคุณปุ๊เขาเคยมาสัมภาษณ์เรา <coughs> เป็น สวยน่ารักนะเด็กคนนี้ ก็ตามหาคุณแหลมมากเลยก็บอก หนูว่าอยากได้บทแล้วก็บอกเฮ้ยเอาของพี่โจ้ดิของคุณนู้นนี่ หนูอยากได้คุณครู ไอ้ครูก็ นึกอะไรขึ้นมาไม่รู้ก็เลยเขียนเรื่องเวลา นะครับเรื่องเวลาเดี๋ยวมาอ่านนะครับนี่คือบทความทั้งทั้งหมดที่ลงอยู่ในในในหนังสือเรื่องนะครับ โอ้ชอบมากดีใจมากเลยแล้วบอกคุณครู ท่านครูไม่รังเกียจเนี่ยครูเป็นคอลัมนิสต์ให้หนูได้ไหมบอกรังเกียจ
โอเค
เพราะครูจะทำแต่เมื่อครูอยากทำ นะครับบอกก็แล้วแต่ <laughs> แล้วแต่คุณครูว่าอะไรก็ส่งมานี่เขียนเขียนไปเขาก็แบบว่า จำได้ว่าครูมีสมุดบันทึกอะไรเงี้ย ท่านครูจะกรุณา ก็เขียน ภาพประกอบให้หนูด้วยได้ไหมก็ใส่แค่ไฟล์นะ
อืม อืม
เราก็เพลินช่วงนั้นก็สอนสีน้ำอยู่ดีก็เออรับไป ก็เลยคิดถึงนาฬิกาปลุก นะครับเรือนนี้ขึ้นมา แล้วตรงนี้มันเกิดเวลาที่ผ่านเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมานั่งอ่านกัน คือคุณครูเขียนสรุปให้ฟังคร่าวๆว่า บางคนน่ะชอบคิดว่า เวลาเร็วไป บางคนก็ชอบคิดว่าเวลามันช้าไป หาตรงกลางมีเวลาก็เดินมาตามปกติ ก็ยกตัวอย่างว่าในโรงพยาบาลเดียวกัน สองห้องติดกันห้องหนึ่งเป็นห้อง ห้องห้องห้องคลอด ห้องห้องไอซียู ไอห้องคลอดครับ มันช้าจังเลยเวลาช้าอยากเห็นลูก โอ้ยเวลามันช้าจังไงห้องนี้เต้นช้าไปห้องนี้ก็เต้นเหมือนกัน ทำไมเวลามันเดินเร็วกันกับไอซียูกำลังจะตาย มันก็คือเรื่องเดียวกัน มันอยู่ที่ว่าเราจะตั้งเวลามันยังไง จะปลุกให้เรา แล้วเนี่ยพอมาถึงแบบเออ พอเอิงจริงๆกันบอก เขียนรูปนี้ให้คุณแหลมไม่เขียน ขอเขียนแบบนี้ไม่เขียนไม่เขียน มันเป็นงานศิลปะ มันครูไม่ใช่คนที่แบบขายตัวขายวิญญาณแล้วว่าเอ้ย
ก๊อปก๊อป
อยากได้อย่างนี้เขียนที่
อ่า
ไม่ได้อะเพราะทุกภาพมันมีความหมายหมดเลย ครับแบบนี้ก็ก็ต้องใช้เวลา นะก็วิธีเขียนกล้วยในสามแบบสามแบบ นะครับเขียนวัตถุให้แวววาวทำยังไง นะ ไม่พอพอยกตัวอย่างความใสใช่ไหมแต่จากการดำอันนั้นใสมองทะลุ อันนี้ อ่าแวววาวมุยมุมสะท้อน จะพอบอกเป็นสีดำปุ๊บเราก็จะแบบเขียนในสีดำ
อืม
ใส่ลงไป มันก็ดำมันก็ไม่กลมสิมันก็ไม่แวววาว เพราะว่ามันไม่มีอะไรดำสนิท
อ่า
ลองสิเมื่อเราหลับตาแล้วลืมตาในที่มืด เราก็จะมองเห็นบางสิ่งบางอย่าง มันไม่มีอะไรมืดสนิทหรือดำสนิทในโลกนี้ ไม่เชื่อไปถามคนตาบอด เรื่องแสงแดดอุ่นๆแล้วก็พูดถึงกาแฟ นะครับเพราะว่าว่าเป็นคนชอบดื่มกาแฟก็เขียนที่ ห้าขั้นตอน นะครับ รูปนี้เคยถ่ายที่สถานหมุน เมื่อเมื่อสิบปีที่นี่เป็นรูปเดิมที่ที่เขียนไว้เมื่อวันที่สิบหกเดือนเจ็ดสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
อืม
นะครับสิบปีที่ที่รักมัน ปุ๊บปุ๊บมันจะมีสี่ภาพเนี่ยที่
อ๋อ
ที่ภาพที่เก็บไว้ที่แอบคือเขียนว่าจองแล้วอะไรเงี้ยแต่เปล่าหรอกเป็นคนที่ที่ชอบภาพนี้ก็
เก็บไว้เอง
ก็ใจหายก็ก็ไม่ได้ให้เขานะครับก็เลยยังอยู่
น่าจะเป็นกรอบไม้
แต่วันนี้ก็เลยคิดว่า ไปเถอะเพราะว่ามันต่อลมหายใจให้โรงเรียนนะครับ
อืม
โรงเรียนแย่แล้ว อ่าอ่าด้านนี้ นี่ต้องมองนะ
ใช่วันนั้นครูแหลมอธิบายทีไร
อันนี้แม่
เก่ารัด
เกือบห้าชั่วโมงนะครับเขียนอีเกาลัดเนี่ย โอ้ เกาลัดมันมีปรัชญาของมันก็คือว่า มันมาไกลมาก มันกว่าจะมานะครับมัน เกาลัดมันมีตระกูลทางเหนือมันก็มีนะครับแต่อร่อยสุดมันก็ต้องเมืองจีนใช่ไหม กว่าเราได้กินเกาลัดที่คั่วที่เยาวราชเนี่ยปีนึงนะรู้ไหม สมัยก่อนนะ ปีนึงนะครับแต่เนื้อยังอร่อยอยู่เลยงั้นคุณครูก็ไปตีความหมายว่า เกาลัดเนี่ย ไอ้ที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่ข้างในหรอกมันที่เปลือก เปลือกที่ห่อหุ้มและปกป้องมัน
ที่เราทิ้งไว้ทุกครั้งแกะก็ทิ้ง
ครับมันเหมือนกับความเป็นพ่อแม่ที่โอบอุ้มแล้วดูแลลูกตลอดเวลา งั้นเนี่ยน้อยแต่มากคือภาพที่มัน ทำไมถึงบอกเอ้ยต้องรอเดี๋ยวรอถือกาแฟเข้ามาไอ้เม็ดกาแฟสิบเม็ดอันนี้ก็เขียนนานมากค่อยๆเพราะว่าตาก็ไม่ดีแล้วใช่ไหมฮะ ก็ต้องมานั่งเก็บกาแฟ แล้วพยายามเรียงมันให้เป็นรูปหัวใจเป็นกาแฟสี่เม็ดเออสิบเม็ดที่เปิดหงายเปิดหงาย เพราะทั้งหมดบนโลกนี้มันก็วนกลับมา นับคุณนับเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันก็มีแค่หนึ่งกับศูนย์หนึ่งกับศูนย์ใช่ไหมครับ แต่กาแฟเนี่ยเมื่อเรากินเนี่ยมันจะ กระตุ้น หัวใจเราก็จะเป็นรูปหัวใจด้วย นะครับก็เหมือนกับ หัวใจอ่ะมันต้องคอยกระตุ้น
อืมเพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยมันก็จะ
นะฮะอย่าเรียบ
อย่าเรียบเออ
ทะเลาะกันบ้าง
อ่าฮะ
เนาะ
<laughs> นิดหน่อย
งอนกันบ้าง
ต้อง น้ำผึ้งผสมมะนาวใช่ไหมครับ
ฉัน ฉันไม่พูดกับเธอ
อย่าหวานอย่างเดียว
ทั้งคืนหนึ่งมันก็กระตุ้นหัวใจกระตุ้นเลยไม่เป็นไรวะวันนี้นอนหันหลังให้มันเกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ยครับ อันนี้เขียนด้านหลังถ้าวันนั้น
นี่ ภาพนี้สวย
ถ้าเห็นจะจำได้คุณครูนั่งเขียนอยู่ข้างหลัง
อืมครับ
ก็มองใบไม้ใบเดียวแล้วก็พอพูดเรื่องจะเอางานนี้ไปสอนด้วยนะครับ
อืม
ก็พูดเรื่อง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  เขียนลักษณะ เปียกบนแห้ง ที่มันเขียนซ้อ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 นกัน มันก็ที่มามาจากใบไม้ใบเดียว งานอย่างนี้ก็เหมือนกันกับงานแอฟแทก็คือมันพลิกดูได้ทุกกับเขียนที่ปัดน้ำฝน กี่ร้อยอันพันอันก็ได้แต่ทำอย่างเนี้ย ได้แค่ชิ้นเดียวที่มันจะเหมือนเป็นเชฟแบบนี้นะครับนี่เป็นลักษณะเขียนแบบเปียกบนเปียก ซึ่งต้องใช้เวลาต้องรอจนให้แห้งเป็นวันๆนะครับแล้วถึงกลับมาเขียนบัว เปิด ผู้ปกครองเอาบัวมาให้ไอ้แบบว่าส่งเร็วไป ครูหนูเก็บดอกบัวให้จังหวะที่คุณครูหาเขาอยู่แล้ว เนี่ยดอกบัวนี่มันมีนัยยะซ่อนอยู่ ทำไมถึงเรียกฝักบัว ธรรมชาติเนี่ย คือดีไซเนอร์เนาะ ไม่ฝักบัวฝักบัวมันคือฝักบัว นะครับเออมันคือฝักบัวที่เราอาบน้ำอะไรต่างๆคือสิ่งแล้วมันธรรมชาติดีไซน์เหล่านี้มาตั้งนานแล้ว มันก็ทำให้เราเห็นว่า เวลาทำงานออกแบบทำอย่างนี้ให้อิงกับความจริง แล้วเอาธรรมชาติมาประยุกต์ใช้นะครับงั้นธรรมชาติเนี่ยเขาก็สอนเราอยู่นานแล้ว ภาพเนี้ยหามากเลย หาที่ปัดน้ำฝนที่สวยๆอ่ะ ก็มาเจอเอาเจอรถคุณวิทย์ก็ต้องไปยืนเขียน อยู่หน้ากระจกนั่นนะครับก็จะเขียน แล้วก็ภาพเนี้ย อย่างภาพนี้ มองกี่ที ทุกคนก็จะมององค์ประกอบของมันแล้วก็จะมองตามลงมาแบบนี้ ภาพนี้ปกติแล้วถ้าจัดลักษณะแบบนี้นะครับปล่อยสเปซพื้นที่ว่างอย่างเงี้ย มันจะดูรู้สึกพอครูพูดเสร็จเดี๋ยวทุกคนจะรู้สึกเลยว่ามันหนักเอียงข้างนึง แต่ภาพนี้จะไม่รู้สึกว่าหนักเลย เพราะเราจะรู้ว่าที่ปัดน้ำฝนจะมาตรงนี้ตลอดเวลา
อืม
ใช่ไหมครับ นี่ฮะน้อยแต่มาก เห็นไหมเอ๊ะเขียนรูปใน symmetry balance เนี่ยคือซ้ายขวาเท่ากันโดยกฎของการทำงาน แล้วถ้าเกิดว่าจะมีช่างเขียนหรือศิลปินคนไหนทำแล้วเปิดพื้นที่ space ว่างต้องเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เชี่ยวชาญมัน ไม่งั้นเนี่ยจะต้องพูดตลอดเวลาว่าตรงนี้ว่างเกินไปว่างเกินไปแต่พอคนมาดูภาพสองภาพนี้จะไม่รู้สึกเลยว่ามันว่าง นะครับเพราะความรู้สึกว่าภาพมันทำงานตลอด
อืม
มันปัด มันจะรู้สึกว่ามันมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะมันจะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาทางนี้ เห็นไหมอ่านะครับ